สวัสดีครับ ช่องสวนตองกับตอมอรัญประเทศสระแก้วครับ วันนี้จะพามาชมการให้อาหารหอยเชอรี่ครับ ซึ่งทางโรงเรียนของเรานะครับ ได้เลี้ยงหอยเชอรี่ไว้2บ่อนะครับ ซึ่ง2บ่อนี้ก็ ถามว่ามีจำนวนเยอะไหมครับ เยอะ เป็นหมื่นๆตัวเลยแหละครับ2บ่อ เนี่ยครับดู2บ่อเป็นบ่อปูนนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นหอยเชอรี่ขึ้นมาไข่ครับ ตัวอ่อนตัวเล็กก็จะลงไปอยู่ในบ่อครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็อยู่ในบ่อนี่แหละครับ2บ่อนี้ สำหรับการให้อาหารของผมนะครับ ผมก็จะ2วันให้ทีนะครับ ก็คือจะตัดกิ่งหม่อนนะครับ หอยเชอรี่จะชอบกินมากเลยนะครับ ใบหม่อนแล้วก็เปลือกของ กิ่งใบหม่อนนะครับ ต้นหม่อน ให้2วันเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ว่ามันกินเยอะขนาดไหนครับ ถึงขนาดเหลือแค่ก้านนะครับ ก้านใบโน่นครับฝั่งโน้น ทั้งใบทั้งเปลือกของกิ่งนะครับ กินหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นอีกโครงการหนึ่งของโรงเรียนครับ การเลี้ยงหอยเชอรี่ครับ